ปลาหมึกนะคะ นี่ แล้วก็หอยค่ะ แต่ขอว้าว
เขาเป็นจานเล็กนะคะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ นี่ ใช่ค่ะ เครื่องเขาเขาเพียบเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดมอดินแดงนะคะ ที่ขอนแก่นค่ะ วันนี้นะคะโมจะพามาร้านยำค่ะ ซึ่งแตกต่างจากร้านอื่นๆนะคะ ที่โมเคยเห็นมายำร้านนี้นะคะ เขาจะให้หยิบเองเลยค่ะ โดยที่ขายขีดละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ แล้วก็วัดเออเครื่องเขาของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนั่นคือร้านยุยำยามเย็นค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ทุกคนนี่ ลูกค้ามาอีกเพียบเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ หยิบเอาเลือกเอาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไป แต่ไม่รู้จะเข้าทางไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านนี้กันนะคะ นี่ ต้องทางด้านนี้แล้วล่ะค่ะอ้าว นี่ค่ะ โอ้โห เครื่องเขาเยอะแล้วก็ นะคะ ลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าเพียบเลย ขีดละ ยี่สิบห้า บาท เดี๋ยวเราไปดูป้ายกันนะคะ
ไม่ผักโรยนะ
ขีดละ ยี่สิบห้า ขายตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไป มาม่าเพิ่มห่อละสิบนะคะ ใส่ถุงใส่จานได้เลยนะคะ เขียนชื่ออะไรเรียบร้อยนะคะ เครื่องเขาเขาเพียบเลยค่ะ
เขาติดไว้ให้หนู
โอ้โห
เขาติดไว้ให้หนู
ไม่ธรรมดาค่ะทุกคนขีดละยี่สิบห้า คิวเพียบเลย แม็กเดี๋ยวเราต้องทำคิวแล้วมั้ง <laughs> อ๋อต้องเลือกก่อน โอ้โห ทุกคน
ต่อไปเผ็ดกลางใส่ถุงไม่ใส่ผงมาม่าใส่ปลาร้าค่ะ
ดูดิถุงเบ้อเร่อเลยทุกคน อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
นี่ร้อยหกสิบบาท
ร้อยหกสิบบาท โอ้โห เต็มถุงเต็มเลยนะคะ
ใช่ ปลาร้าด้วยนะคะ
อืม นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูลูกค้าเลือกกันนะคะ
ได้ค่ะ
เขาลองชั่งดูก่อนได้นะคะ
คุณแป้งค่ะ
ว่ากิโลแล้วอะไรอย่างเงี้ยกี่ขีดแล้วนะคะ
ของลูกค้าตอนนี้สี่สิบบาทกับมาม่าเป็นห้าสิบนะคะ
ชอบมากๆเลย
เขาก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจน
ทางร้านเขาก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะคะ มีแผนกแบบว่า อ่ายำ เก็บตังค์ แผนกใส่ถุงเตรียมของนะคะ ของนี่ อยู่ตรงนี้ยังหอมยำเลยอ่ะ โอ้แล้วแต่ละคนนะเรื่องไม่น้อย แล้วสีสันเขาจี๊ดจ๊าดมากเลยนะคะ
ต่อไปเปรี้ยวหวานเผ็ดกลางใส่ถุงค่ะ
เออพ่อค้าแม่ค้าเขาคลุมผมใส่แมสอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ ใส่แมสมั่ง อ้าว
คุณเต๋ค่ะ
อืม
ของลูกค้า เจ็ดสิบแปด บาทนะคะรวมมาม่า
ชอบอะไรก็เลือกได้เลยนะคะ
รวมมาม่าเป็น เจ็ดสิบค่ะ
นี่ ถ้าใส่มาม่าก็บอกนะคะ วุ้นเส้น วุ้นเส้นมีไหมคะร้านนี้
มีค่ะ
มีวุ้นเส้นด้วยนะคะอ่า
มีวุ้นเส้นมีเส้นแก้วเล็ก มีเส้นแก้วใหญ่ มีสามเส้น
มีสามเส้นเลยนะคะ เออ ขายทุกวันเลยไหมคะเนี่ย เสาร์อาทิตย์หยุดไหมคะ ไม่หยุดเลยนะ โอเค มา ออเดอร์อยู่ทางด้านนี้นะคะ นี่
ขอบคุณค่ะ
มีตั้งแต่มาม่านะคะ นี่
ขอโทษนะคะ เจ็ดสิบแปด
อืม นี่นะคะ กุ้งปลาหมึกอะไรมีหมดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ อ๋อ ทางด้านนี้ก็ทำการแยก แยกเส้นแยกวัตถุดิบนะคะ
เดี๋ยวมาเอานะคะ
แล้วก็ผักค่ะทางด้านนี้นะคะ
ของลูกค้าเก้าสิบสามบาทค่ะ แล้วก็ลูกค้าส่งบิลให้ด้วยนะคะ
มะเขือเทศ ใบอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ อืม ผักที่แถมให้ก็จะเป็นกะหล่ำนะคะ โน้นทางด้านโน้นค่ะ เราไปดูนะคะ การแยกทำยังไงนะคะ นี่ นี่ โอ้โห ขอบคุณค่ะ สีสันน่ารับประทานมากนะคะ
อันนี้เป็นเผ็ดน้อยนะครับ
เผ็ดน้อย อ๋อ เผ็ดน้อยนะคะ นี่ค่ะ ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะพ่อค้าแม่ค้า นี่
เจ็ดปีแล้วครับ
สิบเจ็ดปี เจ็ดปีแล้วนะคะ โอ้โห สุดยอดมาก
ต่อไปเผ็ดเผ็ดใส่ถุงค่ะ
เผ็ดๆใส่ถุง เรามาดูกันค่ะ
คุณปอค่ะ
อ๋อ มาม่าเขาจะใส่เครื่องมาม่าด้วยนะคะ
คุณแบม คุณแป้ง คุณเต๋อยู่ ไหมคะ
เขาก็ทำการลวกเครื่องก่อนนะคะ
เธอหมดแล้วนะลูกเธอหมดแล้วนะลูก ใช่นะคะถ้วยจะหมดแล้ว
ใส่พริกค่ะ มะนาว น้ำตาลนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อันต่อไปเลยนะคะ นี่ เขามีที่หยิบ มีถ้วยให้หยิบด้วยนะคะ นี่ นะคะ โอ้ น่ากินมากค่ะ ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลย ยื่นนี้ให้ด้วยนะคะ อ่า
คุณแบมคุณแป้งคุณเต๋อะค่ะแล้วคุณพอ ต่อไปไม่เปรี้ยวไม่ใช่ใส่ถุงค่ะ
ไม่เปรี้ยวไม่ใช่ ใส่ถุงนะคะ
คุณแบมเจ็ดสิบบาทค่ะ
อ่า
คุณแบมได้ยังคะคุณแบมกี่บาทคะเจ็ดสิบ
เราก็ทำการใส่เครื่องปรุงค่ะ
ของลูกค้าหกสิบบาทนะคะแล้วก็ลูกค้าเขียนบิลให้ด้วยนะคะ ของลูกค้าหกสิบสามบาท
โอ้คนเยอะมากทุกคน นี่นะคะ ใส่เครื่องต่อไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการนะคะ นี่ค่ะ นี่
ยื่นดีกา
มีคุณแบมไหมคะ
ว้าว
ไม่เปรี้ยวไม่ใช่ครับ
ไม่เปรี้ยวไม่ใช่ ขอบคุณค่ะ ไม่เปรี้ยวไม่ใช่ ทุกคนตอนนี้ลูกค้าคือได้รุมหนาแน่นมาก ขอโทษนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้ารุมแบบอย่างหนาแน่นมากเลยนะคะ
เครื่องหมูนะ
ตอนนี้
เดี๋ยวเอาบิลนี้ก่อน
โอ้เหมือนขายเหมือนแจกฟรีเลย
ต่อไปไม่เปรี้ยวไม่ใช่ใส่ถุงค่ะ
นะคะ โอ้โห มีแน่นกว่านี้อีกใช่ไหมคะ โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะคะ อ่า มาดูกันค่ะ
อันนี้เป็นไม่เปรี้ยวไม่ใช่อีกหนึ่งถุง
ไม่เปรี้ยวไม่ใช่อีกหนึ่งถุงนะคะ ไม่เปรี้ยวแล้วก็ไม่ใส่กุ้ยช่ายคะ นี่
เปรี้ยวไม่ใส่ขึ้นช่ายครับ
นี่ ไปค่ะ อ่า นี่ <laughs> ปุ๊บ ขอบคุณค่ะ นะคะ เขาทำงานกันเป็นระบบนะคะ นี่ อ้าว
ต่อไป ปลาร้านัวนัวเผ็ดกลางเปรี้ยวหวานแยกน้ำค่ะ
อ่า มีมีใส่ปลาร้าด้วยเหรอคะ
มีครับมีปลาร้าด้วย
อ๋อปลาร้าได้ด้วยนะคะ
มีพริกของเผา
อืม เออดูใหม่ค่ะทุกคน
ต่อไปเผ็ดเผ็ดใส่ถุงค่ะ
เผ็ดเผ็ด อ่า
วันนี้ผมแบบครับ
อ่า
คุณไม่อยู่ฝั่งนี้
คุณมิวมิวค่ะ คุณมิวมิวเป็นจาน ทานที่นี่หรือว่า จานมันกระดาษนะคะ จานใหญ่นะคะ ค่ะ เท่าไหร่คะ สามบาทค่ะ
ถ้วยหมดแล้วนะคะ โอ้ นี่ขอบคุณค่ะ พ่อค้าใจดีมากๆเลยนะจ๊ะ
ก็ขอบคุณครับ
เออ เอามาดูกัน
ต่อไปเผ็ดกลางเปรี้ยวหวานใส่ถุงค่ะ
รสไหนก็บอกพ่อค้าแม่ค้าได้นะคะ
ค่ะ
อืม ดูค่ะ ใส่พริกนะคะ มะนาว น้ำตาลนะคะ ผงนัวนิดนึง น้ำปลา น้ำเชื่อมนะคะ ใส่ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ทำการ นี่ เทอันต่อไปเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มาปรุงนะคะ
พี่ครับ ลืมใส่จานหรือเปล่า
ว้าว
เขาเป็นจานเล็กนะคะ
ขอบคุณนะคะ นี่พ่อค้าเขาใจดีนะ เขาให้โมดูทุกอันเลยนะคะ ตามสบายค่ะ นี่ อ่า อ่า ใส่อันต่อไปนะคะ เขาทำไวมากเลยแบบเป็นระบบนะคะ นี่ นี่คิวยาวแต่ทำไวนะ ขอบคุณค่ะ นะคะ อืม อืม
ต่อไปเผ็ดกลางเปรี้ยวหวานใส่ถุงค่ะ
คุณปูนค่ะ จานจานทานนี่หรือว่า จานเล็กหรือจานใหญ่ ถ้าจานเล็กบวกเพิ่มสองบาทนะคะจานใหญ่
อ่า แล้วก็อันต่อไปค่ะ อืม นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักค่ะ อืม อืม น่ากินนะทุกคน
ของคุณชายร้อยแปดบาท
ขอบคุณค่ะพ่อค้า เลิศ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงคิวนะทุกคน นี่
จานใหญ่เลยไหมคะ
ทำไวนะคะ คิวค่ะ
ต่อไปใส่ถุงไม่หวานค่ะ
คิวเพียบเลย มีคิวด้านในอีกนะคะ
คุณปุ้ยค่ะ
ออเดอร์เพียบ หมูสับก็เยอะนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตักกันบ้างนะคะ โมก็จะชอบเป็นเนี่ยค่ะ ผักกระเฉดอ่ะ ชอบกินผักกระเฉดมากๆเลยนะคะ มีมากไปปะเนี่ย <laughs> ต่อไปนะคะ โอ้ย ต่อไปเป็นเต้าหู้ปลาค่ะ นี่ แล้วก็เป็นนี่ค่ะ ตีนไก่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ชอบไหมคะเท้าไก่
ไม่ชอบ ชอบปูอัด
เอา ปูอัดเหรอคะ นี่นะคะ จัดให้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอเป็นฮอทดอกค่ะ ก็ใส่ไปแบบรวมๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยปลาหมึก
คุณออฟค่ะ
ปลาหมึกนะคะ นี่ แล้วก็หอยค่ะ แต่ขอแค่นี้พอนะคะ
หมูไม่เอาไหม
หมูไม่เอาค่ะ
ต้องฟังเลย ฟองไหมอันนึง
หมูเอานะคะ
ของอิชิอันนึง
<laughs> เพิ่งเห็นหมู นี่ค่ะหมู
ต่อไปเผ็ดน้อยใส่ถุงค่ะ
แม่ค้าช่างค่ะ นี่
ของลูกค้าหนึ่งร้อยแปดบาทนะคะ
ค่ะ
รบกวนลูกค้าเขียนบิลให้ด้วยนะคะ
ได้ จ่ายเงินเลยไหมคะ
ไม่เอาเส้นเหรอไม่เอาเส้นเหรอ
ลืมเส้น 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 ตายแล้ว สวยๆนะ ลืมเส้นนะ
ลาบหมูครับผมลาบหมูข้าวเหนียวหนึ่งครับ
อืม ใส่เทเส้นไปพอประมาณนะคะ เพราะว่าเราเน้นอย่างอื่น อะ ไป ช่างค่ะ ช่าง
ของลูกค้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทนะคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาท แซ่บจัดจ้านแล้วกัน กลับบ้าน แล้วก็ขอจาน ขอจานด้วย ขอจาน ขอช้อน นี่ค่ะทุกคน ยำที่โมสั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทนะคะ อันนี้ไม่รวมจานนะคะ จานอีกสามบาทค่ะทุกคน คืออลังการมากๆเลย เดี๋ยวขอกินเลยนะคะ เครื่องเขาเขาเยอะมาก ก็คือใครชอบอะไรก็หยิบแบบนั้นมาเลยนะคะ เป็นยำที่ตามใจตัวเองนะคะ นี่ค่ะ อืม โมสั่งเป็นแซ่บจัดจ้านมานะคะ เลือกได้ใครจะเอารสอะไรเผ็ดเปรี้ยวเค็ม สามรส ไม่เผ็ดอะไรบอกได้ อืม จี๊ดจ๊าด อืม ค่ะ ทานเลย อืม แซ่บมาก สมใจอยาก มันเยอะมากอ่ะ อืม ขอชิมหมูหน่อย อืม ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่องบ่มาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel